สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามีรถสวยๆมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถเก๋ง Toyota Hi-Torque นะคะ รุ่นนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะทุกคน รถยนต์ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ รถเกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เดิมๆเลยนะคะ สภาพดีค่ะ ช่วงล่างไม่ดังนะคะ แก๊สหัวฉีดสุดประหยัดเลยนะคะ คันนี้ก็ติดแก๊สมานะคะทุกท่าน ภายในสวยๆค่ะ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจนัดดูทดลองขับกันก่อนได้นะคะ ที่เบอร์โทรติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ รถสวยๆมีเอกสารครบๆนะคะ ภายในก็สวยนะคะ รถสภาพดีๆมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ เดิมๆเลยทีเดียวนะคะ ช่วงล่างก็ไม่ดังนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจทักไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ รวมรถมือสอง jk ขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ